ยังอยู่ที่เรื่องของไม้พยุงนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนชุมชนบ้านหายโศกในอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ คนร้ายเนี่ยมาเป็นแก๊งนะคะแล้วก็เข้าไปลักลอบตัดไม้พยุงในบริเวณโรงเรียน เนี่ยพื้นที่ใหญ่มากมีต้นไม้พยุงเนี่ยเป็นร้อยต้นเลยอะค่ะเขาจะมากันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ยมีหลายวงเพราะว่ามันมีหลายคน แก๊งนี้ไม่ได้เข้าไปตัดครั้งเดียวนะคะมาแล้ว3ครั้งถึงแม้ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจะจับภาพเอาไว้ได้แต่ว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ปีนเข้ามาวันแรกเนี่ยก็คือ13ธันวาคมปีที่แล้วตอนนั้นตัดไป1ต้นโรงเรียนตอนนั้นก็ยังไม่ได้ติดกล้องโดนตัดไปต้นหนึ่งรีบติดกล้องเลยค่ะ ครั้งที่2มาวันที่24มีนาคมที่ผ่านมานี่เองเห็นจากกล้องว่าช่วงตี 2เนี่ยมีเหมือนรถต้องสงสัยแผ่นป้ายทะเบียนก็มีเทปปิดเอาไว้ก็เข้ามาตัดแล้วก็เอาไม้ออกไปครั้งที่3เมื่อวานนี้เองนะคะกลับมาอีกตี 2เหมือนกันคราวนี้เอาไป3ท่อนท่อนหนึ่งยาวเกือบ2เมตรอะค่ะรวมราคาไม้ก็น่าจะประมาณ 300,000 บาทได้แต่เขาบอกว่าถ้าเอาไปขายต่างประเทศเนี่ยหลักล้านนะ ก็รีบไปแจ้งตำรวจเลยนะคะทางโรงเรียนเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมา2วันติดกันผอ.เอาคลิปทั้งหมดไปแจ้งตำรวจล่าสุดเห็นว่าผู้กำกับสภ.พุทไธสงเนี่ยเหมือนจะได้เบาะแสคนร้ายกลุ่มนี้แล้วนะคะคาดว่ายังอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแก๊งนี้เคยถูกจับมาแล้วด้วยออกจากคุกมาก็มาขโมยตัดไม้อีกตำรวจบอกเลยว่ากลุ่มนี้เชี่ยวชาญมากใช้เครื่องตัดแบบเก็บเสียงด้วยนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีสามารถตัดแล้วก็ขนย้ายได้เลยส่วนตอนนี้ฝั่งโรงเรียนก็จะต้องมีการตรวจตรารอบๆให้เข้มงวดมากกว่านี้ค่ะ
แล้วโรงเรียนพื้นที่เยอะด้วย70ไร่
ใช่ค่ะ
มีเป็นร้อยต้นต้องระมัดระวังกัน